บริษัท LG Chem Life Sciences ประเทศไทยจำกัด เปิดตัวผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ล่าสุด PH Cell VITARAN I สารฉีดโพลีนิวคลีโอไทด์ที่ได้รับการพัฒนาภายใต้เทคโนโลยีการวิจัยขั้นสูง เพื่อตอบโจทย์การฟื้นฟูผิวอย่างครบวงจรของไทย ผลิตภัณฑ์ของ LG Chem ได้รับความไว้วางใจอย่างกว้างขวางในตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ HP Cell VITARAN I เป็นสารฉีดโพลีนิวคลีโอไทด์ที่มีคุณสมบัติในการหล่อเลี้ยงและให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว ช่วยเพิ่มความเต่งตึง ความยืดหยุ่น และฟื้นฟูผิวที่มีปัญหา เช่น ผิวแตกลายหรือเป็นพังผืด ให้กลับมาดูดีขึ้น โดยวิทารันอยู่ภายใต้การควบคุมและคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
Good evening. It is my great pleasure to be here in Bangkok to meet with the leading healthcare practitioners in Thailand and talk about LG Aesthetics business, a new chapter of LG Aesthetics in Thailand, and also introduce our new product, HP CELL VITARAN I.
ครับวันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวนะครับของ
LG
LG Aesthetic Thailand นะครับก็เป็น New ผลิต Product ตัวใหม่นะครับ ชื่อว่า HP Cell VITARAN I นะครับ
LG Chem is a leading sciences company with a vision to connect science for a better future. And with that vision, LG Aesthetics has been working together with leading healthcare practitioners to develop credible solutions to make our customers' lives more happier and beautiful.
ครับก็เป็น vision ของ LG นะครับที่เราจะเชื่อมวิทยาศาสตร์กับชีวิตนะครับเราก็ connecting life นะครับเราก็จะทำทุกอย่างให้มนุษย์มีความสุขสบายมากขึ้นนะครับ
So we are very committed to deliver credible aesthetic solutions with highest standard of quality, efficacy, and safety. And following our first product, hyaluronic acid filler, EVAR, we are happy to launch our second product, which is a skin booster, a medical grade skincare solution, a kind of biostimulator focused on skincare, kind of rejuvenation and regeneration in Thailand.
ครับก็เราก็คิดค้นและวิจัยพัฒนานะครับในส่วนของ Aesthetic นะครับ Area นะครับในเรื่องของความงามต่างๆ เรานำเข้าผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะครับคือ HA Filler นะครับและตัวที่จะเปิดตัวในวันนี้นะครับเป็นโปรตีนจาก ปลาเทราต์นะครับคือ โพลีนิวคลีโอไทด์นะครับมีชื่อว่า HP Cell Vitaran I นะครับตัว Product ตัวนี้นะครับมันจะแตกต่างกับ Dermal Filler Dermal Filler เป็น Hyaluronic Acid นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ได้ สกัดมาจากตัว ปลาเทราต์นะครับซึ่งเราก็ มีทำให้เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับซึ่งมาทำให้บริสุทธิ์แล้วทำให้ฉีดเข้าไปใน ใบหน้าได้นะครับจะช่วยให้เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับหล่อเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นจะดีในเรื่องของการ ทำให้รอยเหี่ยวย่นต่างๆหรือก็ใบผิวหนังที่มีการ เป็นพังผืดเนี่ยจะช่วยทำให้ดีขึ้นนะครับปกติในกลุ่มนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับแล้วก็การฉีดนะครับก็ขึ้นกับดูแลทางการแพทย์ด้วยแต่ผลลัพธ์โดยทั่วไปนะครับจะอยู่ประมาณ 6 เดือนครับ ในการฉีดตัวโปรตีนเนื่องจากว่ามันมีเป็นโปรตีนมาจากปลาเทราต์นะครับมีความคล้ายคลึงกับมนุษย์มากเพราะฉะนั้น ความปลอดภัยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลรักษาหลังจากฉีดเนี่ยไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับเราก็คาดว่าตลาดในเมืองไทยเป็นตลาดที่ ตอนนี้เนี่ยถ้าประชาชนคนไทยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ การชะลอวัยนะครับการชะลอวัยการไม่ได้เน้นเรื่องการทำให้สวยงามอย่างเดียวก็ทำให้ ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ขึ้นเราก็คาดหวังว่าเราจะเข้ามา เติมเต็มในตลาดตรงนี้นะครับอย่างน้อยใน1ปีแรกเนี่ยเราคาดหวังที่สัก 10% แชร์ในตลาดของ สารเติมเต็มเหล่านี้ครับเราเริ่มทำการประชาสัมพันธ์อย่างเป็นทางการก็คือวันนี้เลยนะครับเพราะเป็นงานวันเปิดตัว ของตัวโพลีนิวคลีโอไทด์คือวิทแลนด์ตัวนี้นะครับ
So <clears throat> I'd like to announce today as the beginning of LG Aesthetics' second chapter in Thailand. So in first chapter, we introduced our HA filler, and now we are introducing a new solution to cater to diversifying needs of Thailand customers and healthcare practitioners. And we look forward to bringing more products to kind of cater to your advanced demand.
ผมก็ขอฝาก ตัวผลิตภัณฑ์ของ LG Chem Life Science ไว้นะครับทั้ง2ตัวคือ Dermal Filler นะครับแล้วก็ตัว โปรตีนโพลีนิวคลีโอไทด์ตัวนี้นะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งแต่ อยากจะย้ำว่าทั้ง2ตัวนี้ ต้องอยู่ในการกำกับดูแลของแพทย์นะครับในการที่จะนำไปฉีดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ